เพราะงั้นการที่จะละเว้นสัตว์ใดทั้งปวงเลยตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียว ไปจนกระทั่งถึง สัตว์สูงสุดระดับพระพุทธเจ้า เว้นเลยเราเว้นได้เลย ไม่ต้องไปสร้างวิบากร่วมกันอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นวิบากอย่างน้อยวิบากชังวิบากโทสะเลิกเด็ดขาด วิบากรักวิบากที่จะเกื้อกูลกันจะต้องเข้ามาร่วมกันอาจจะมีอยู่ อาจจะมีอยู่แต่มาร่วมกันแล้วก็ยังมาร่วมกันยังไม่ละเอียดลึกซึ้ง มาร่วมกันแล้วก็ยังมีอวิชชาอะไรซ้อนๆซ้อนๆอยู่ ก็วางปล่อยเลิกอย่าให้เกิดอวิชชาอย่างนั้นเลยแม้จะร่วมกันก็ร่วมกันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นต่อไปต่อไปต่อไป ไม่ใช่ว่าได้คุณมาร่วมกันแล้วเราก็ยังได้ประโยชน์จากเขาอยู่ ตั้งแต่ประโยชน์ทางวัตถุจนกระทั่งถึงประโยชน์ต่อ ช่วยในพลังงานแรงงาน จนกระทั่งถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คุณก็จะได้อย่างน้อยฉันก็ได้รสจากคุณได้รสจากทางรูปได้รสจากทางเสียงได้รสจาก กลิ่นจากรสทางลิ้น ได้รสจากการสัมผัสเสียดสี ก็ไม่ทั้งนั้นน่ะ สูงสุดแล้วไม่ได้รับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราเพราะเป็นธรรมชาติทั้งนั้น จะได้การเห็นรูปได้การได้ยินเสียงได้การได้กลิ่นได้การได้สัมผัสทางลิ้นหรือกายสัมผัสเสียดสีเย็นร้อนอ่อนแข็ง มันก็เป็นธรรมชาติของมันคุณไปมีอุปทานเองว่ามันอย่างนี้ชอบอย่างนี้ไม่ชอบ ชอบคุณก็ติดยึดไปไม่ชอบคุณก็ผลักไว้เป็นพยาบาทโกรธอีก มันก็ไปธรรมะสองอีกอยู่นั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นเอเกกะสโมสรนาทีง เมื่อไหร่มันจะเหลือหนึ่ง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 ยกเว้นต้องเกิดสองแม้จะกระทบอีกตั้งร้อยตั้งล้านมันก็หนึ่งอย่างเด็ดขาดแข็งแรง ไม่มีสองไม่มีธรรมะคู่ไม่มีเมถุน นะ เมถุนนี่ต้องเกิดสัมผัสแล้วก็ร่วมแล้วก็จะมีสุขมีทุกข์เพราะฉะนั้นไม่แล้วไม่มีแล้วเมถุนเลิกแม้เป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นร้อยเป็นล้าน จับคู่ขึ้นมาอย่างไรเมื่อไหร่ก็ ไม่เกิดรสเกิดชาติอะไร ไม่เกิดรสปลอมไม่เกิดรสเก รสจริงมันก็แน่ต้องรู้ต้องเห็นตามจริงนั้นซึ่งอาตมาก็แยกรสแท้รสเทียมเนี่ย รสเกกับรสแท้ให้ฟังชัดๆว่ารสแท้มันก็เป็นธรรมชาติของธาตุรู้มันก็รู้ตรงกันร่วมกันมีหนึ่งเดียวสัจจะมีหนึ่งเดียว แต่ไอ้ที่มันเก๊ๆน่ะมันไม่เดียวแล้วมันต่างกัน คนชอบก็อีกอย่างหนึ่งคนไม่ชอบก็อีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหม นี่แยกเป็นสองแค่นั้นก็ชัดเจนแล้ว หรือแม้จะเป็นสามคนเฉยๆไอ้เฉยๆก็ยังมีลักษณะต่างกันนะ ยิ่งอธิบายยากใหญ่เลยเฉยๆเนี่ย นะเฉยๆด้วยอย่างกดข่มด้วยเฉยๆด้วยอย่าง มันเฉยจริงๆอ่ะมันวางสะอาดเลยมันเฉยอย่างมีปัญญารู้ด้วย กับเฉยว่าตัวเองวางนี่แหละ วางจริงหรือเปล่า ก็มีอีกละเอียด ฉันวางแล้ว แล้ววางสะอาดแค่ไหน วางอย่างสะอาดแค่ไหน มันยังมี potential energy ซ้อนซับซ้อนมีตัวแฝง ตัวอะไรที่ซุกซุกซ่อนซ่อนแฝงโดยที่คุณไม่รู้ทัน มีอยู่ เพราะตัวพยายามตามรู้ทันในตัว potential energy นี่โอ้โห กว่าจะรู้ตัวโอ้โห มัน เพาะ แตกตัวบาตะโก้เลย พลังงานแฝงที่เราไม่สามารถที่จะอ่านมันออกนี่มันแฝงตัวนะ สรุปเข้ามาเราศึกษาต้องเอาทีละคู่ทีละคู่ ศึกษาให้ได้สะอาด สะอาดอย่างจริงเลยอย่างมั่นใจไม่มีวิจิกิจฉามีวิธีการสรุปแล้วมันสะอาดอย่างรู้อย่างเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า มันไม่มีการเกิดอีก ไม่เกิดเลย นะไม่มีไอ้ตัวที่มันจะสั่งสมเป็นชีวะที่มันจะต้องมายึดถือทั้งรักทั้งชัง ไม่มีทั้งสอง ไม่มีทั้งรักทั้งชัง กลางถ้าจะเกิดอีกก็กลางกลางอย่างเป็นอเนนชา กลางอย่างเป็นอุเบกขาอุเบกขาอย่างที่มีประสิทธิภาพถึงห้า ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา เป็นกลางที่โอ้โหสะอาดยังไงก็สะอาด จะไปสู้กับศึกไปสู้กับความเลอะเทอะรุนแรงอะไรอีกก็สะอาดอยู่อีก เพราะมีมุทุธาตุมีพลังงานที่เร็วที่คล่องที่รอบตัวที่ หลุดพ้นได้ และแถมยังสามารถที่ไม่ต้องหนีเลยเผชิญเข้าไปช่วย เป็นกรรมัญญาตาเป็นการไปทำงาน ช่วยอีก อาสาช่วย อย่างนั้นก็ยังสะอาดบริสุทธิ์ปริสุทธาปริโยธาตามุทุประสิทธิภาพของมุทุธาตุเนี่ยยิ่งคล่องแคล่วยิ่งรอดตัวยิ่งเร็วยิ่งไวยิ่งรู้เรื่องรู้เร็วทั้งเจโตก็ปรับตัวได้ เหมือนกับไม่มีตัวตน หรือไม่ใช่เหมือนนะไม่มีตัวตนเลยอย่างนี้เป็นต้น ยิ่งชัด จึงทำงานได้อย่างยืดโอ้โหสุดยอด ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรเราได้ จึงเป็นผู้ที่มีกัมมัญญตา หรือเป็นผู้ที่มีกัมมัญญาเป็นผู้ที่กระทำงานได้ด้วยจิตตัวอุเบกขาที่มีคุณลักษณะกัมมัญญานี่แหละกัมมัญญตานี่แหละ สุดยอด ครบทั้งปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญา จิตนี้ถือว่าจิตประภัสสร ประภัสรา สุดยอด